เปลี่ยนตัวเองให้ความสำเร็จวิ่งเข้าหา สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของครูบุ้ง กฎแห่งการดึงดูดความมั่งคั่ง ชีวิตเป็นอย่างที่เราคิด ใช่ค่ะ คุณคิดแบบไหน คุณจะเป็นแบบนั้น คุณสนใจอะไร สิ่งนั้นจะเข้ามาในชีวิตของคุณ มันเป็นกฎสัจธรรม เป็นกฎแรงดึงดูด และถ้าคุณเสียอะไรไป คุณจะได้บางอย่างกลับมาแทนที่เสมอ นั่นคือกฎของการแทนที่ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณคู่ควรเสมอ แต่คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆ ถ้าคุณยังไม่คู่ควรกับมัน เช่น คุณอยากมีเงินล้าน คุณคิด คุณฝัน แต่ในชีวิตจริง แค่เงินเดือนตัวเอง คุณก็ยังจัดการมันไม่ได้เลย คุณยังใช้เงินแบบไม่รู้คุณค่า ไม่รู้ว่าเงินที่ได้มา หายไปไหนหมด เพราะไม่เคยทำบัญชี และถ้าวันหนึ่ง คุณได้เงินล้านมา คุณเชื่อไหมว่ามันจะหมดไปโดยที่คุณไม่รู้ตัว เพราะคุณไม่เคยจัดระเบียบตัวเองเรื่องของเงิน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจัดระเบียบตัวเองได้ คุณวางแผนการเงิน การเก็บ การใช้ คุณแบ่งเป็นสัดส่วน มีบัญชี มีที่มาที่ไปของเงิน นั่นแสดงว่าคุณกำลังทำให้ตัวเองคู่ควรกับเงินจำนวนที่มากขึ้น แล้วคุณก็จะได้รับมัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลง และเงินวิ่งเข้าหาก็คือ การเปลี่ยนนิสัยเรื่องของความคิดของคุณเอง คุณต้องขยายความคิดของตัวเอง อย่าจำกัดความคิดตัวเอง อยากมีเงินล้าน ต้องคิดให้ได้เหมือนคนที่มีเงินล้าน พูดถึงแต่ความรวย แล้วมองหาช่องทางและโอกาส เลิกบอกตัวเองสักที ว่าสักวันมันต้องเป็นวันของฉัน แต่จงใช้คำว่า วันนี้แหละ คือวันของฉัน ทุกวันคือวันของฉัน เก็บความสำเร็จเล็กๆทุกวัน บีบศักยภาพของตัวเองออกมา อะไรที่มันทำให้คุณอึดอัด อะไรที่มันทำให้คุณกลัว อะไรที่คุณคิดว่าทำแบบนี้มันดูแปลกๆ นั่นแหละ คุณกำลังทำให้ตัวเองหลุดจากข้อจำกัดของความสามารถที่คุณมี ถ้าคุณบังคับตัวเองให้ผ่านมันไปได้ คุณจะรู้ว่าคุณเจ๋งแค่ไหน การเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกแปลกๆนั่นแหละ จะพาชีวิตคุณก้าวไปอีกขั้น จงรับผิดชอบชีวิตตัวเอง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าใส่ใจคำพูดของใคร ตัดโซ่ตรวนที่มันดึงคุณไว้ให้ขาด ออกมาจาก comfort zone ให้ได้ เพราะ comfort zone จะทำให้คุณหยุดอยู่กับที่ จงเอาชนะความกลัวด้วยการเผชิญหน้ากับมัน อยากทำอะไร วางแผนแล้วลุยให้เต็มที่ เลิกโทษชะตาชีวิต เลิกโทษต้นทุนที่เกิดมา แต่จงใช้สองมือที่มีให้เกิดประโยชน์ เพราะคุณคืออัจฉริยะที่ไม่มีอะไรมาดึงคุณไว้ได้ คุณทำได้ทุกอย่างและทำได้สำเร็จด้วย ถ้าคุณตั้งใจจริง อยู่ในพลังงานที่สูงเข้าไว้ ความรัก ความสุข ความโชคดี คือพลังงานของชีวิต อะไรที่มันทำให้คุณทุกข์ จงเปลี่ยนมันทันที พลิกกลับโดยการมองหาประโยชน์และข้อดีในสิ่งที่คุณเรียกว่าความทุกข์ บอกตัวเองเสมอว่าสิ่งที่ฉันต้องการคือความสุข อะไรที่ไม่ใช่ จงโยนมันทิ้งไปซะ แล้วก็ไม่ต้องไปมองหา และไม่ต้องไปสนใจคำพูดของใคร แค่เปลี่ยนตัวเองก็พอ ไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าคุณทำตัวเองให้รวย มีความสุข แฮปปี้กับชีวิต เดี๋ยวคนพวกนั้นก็จะเข้ามาหาคุณเอง เข้ามาให้คุณบอก ให้คุณสอน ว่าต้องทำอย่างไร ชีวิตจะได้ดีเหมือนคุณ เพราะฉะนั้นวันนี้จงรับผิดชอบชีวิตตัวเองให้เต็มร้อย เมื่อไหร่ที่เราเห็นคุณค่าของตัวเอง โลกก็จะมองเห็นคุณค่าของเราด้วย ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ